กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมกับภูมิ Channel นะครับ วันนี้อยู่กับ map Blade Ball นะครับ
ไม่มอง ไม่ดี เข้าเลยแล้วก็
ก็อยู่กับเพื่อนอีกสองคนเหมือนเดิมนะครับ กับตินตินแล้วก็น้ำโมนะครับผม อยู่กับสองคน
เข้าเซิร์ฟวีตัวเองนะครับผม
ใช่ใช่ <laughs> เข้าเซิร์ฟวีมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ใช่ครับสุดท้ายเขาปิดเซิร์ฟครับ
ใช่ครับ
พวกเขาก็เข้ามา
ไม่ใช่ ใครกันแน่จะบิดเซิร์ฟเออไม่เคยบิดเขาไม่เคยบิด
เอ็งบิดเซิร์ฟอะ
ไม่เคยบิดไม่เคยบิดเลย
เขาอะเอ็งน่าจะ ถ้าเอ็งบิดเซิร์ฟนะเขาจะแบบโอ้โห
เอามาครับ เริ่มแรกก็ต้องกด F นะครับ เพื่อเป็นการตีบอลนะครับ
หน้าเขา
ปุ๊บ อุ้ยอ้าว เพื่อนทั้งสองคนนี่เก่งกว่าผมหมดทุกคนครับ เก่งกว่าผมหมด จะเรียกว่าผมกากที่สุดก็ได้นะครับ เพราะผมสู้เขาไม่ได้เลย
แต่เขาฝีมือ drop ลงแบบกระทันหันเลย
drop มากเพราะว่าไม่ได้เล่นมาเป็นเดือนแล้วครับ
แบบตีไกลไม่ไม่ได้แล้ว ต้องไปใช้
ใช่ฝีมืออ่อนลงเดี๋ยวขอเวลาฝึก สัก ห้านาที
ห้านาทีไอ้เขาอะยังไม่ได้จับอะไรเลยแต่จริงไม่ตี
ห้านาทีแต่ว่าเราจะ เปิดคลิปทิ้งไว้นะครับ เพื่อให้ดูทักษะว่าจะ ไกลขึ้นไหม
รับแบบว่า
โอเค
เก่งเต็ม
มา
นี่เขากดสูงแล้วแต่เลิกได้แล้วนี่
เอาเอา
มองไม่เห็น ตีนไปไหนอะ
ทำไมฉันไม่ได้เงิน
ตีนไปไปไหนอะ
นโมทำไมฉันไม่ได้เงินวะลืม
เอ็งต้องค่ะ
อ๋อ อ้าวแล้วแล้วแล้วมันไม่ได้เงินจากการชนะแล้วเหรอ
ตีหน้าตีแรงจริง
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ท่านผู้ชมดูการฝึกนะครับระหว่างห้านาที ที่คลิปเดินเดินต่อไปนะครับ เอ้า โอ้โหเปิดบาเรียอย่างนั้นก็สู้ก็ได้ดิ อาบาดีบาดุมบาราปะปาปราปรา ดีบาวาตาเสระเบตะหะปะริปรา อ๋ออ๋อนี่ของคนไทย ของไทยไทยไทยไม่มีโลบากเติมไทยไม่มีโลบากเติม มา อืมโอ้โหมันค้างอ่ะ น้ำมวยอย่าเปิดบาเรียดิโคลง
มาบ้านแรก
เฮ้ยหมดหมดอะไรอะสีเขียว random
สีเขียวไม่ใช่มันเป็น
มัน random ไม่ใช่หรอ
มันโม่สิ
มันเปลี่ยนใหม่เลยมันเป็น random เนี่ย
เรนดอมแหละ
random ด่านมั้ง อืม ก็ยังแพ้เหมือนเดิมนะก็ สู้ไม่เคยได้ นั่นแหละ
กลับมาเร็วใจเย็น
ปล่อยไอติมมันไปเถอะไอติมมันไม่ว่างมั้ง อ่าเดเดเดนะ
มัง
นะโมใบงานอันนั้น
มัง
ใครเอาไป
ไออังกฤษ แล้วนะ ไม่รู้
ฮะไอวิทย์อะไอวิทย์อะ
ทำ
วิทย์ที่นโมเองทำกับตุนอะอ๋อตุนตุนกลับแน่เลย
ใช่
อืมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวฉันทำให้พรุ่งนี้แป๊บหนึ่ง
เดสเลสอะไรที่เดี๋ยวนะ skill การตาย
อ่า
แล้วมีพูดทำไมอะ
เอาว่ะ
มองง่ายมากเลยนะ
อ้าขอปั๊มเงินหน่อยไม่มีเงินจะกินข้าวแล้วเนี่ย
เขาเขาไม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ผมสู้พวกเขาไม่ได้เลยสักคน
เอ็งดูคิวของเขาเปรียบเทียบกับคิวของเอ็งก่อน
อืม ต่างกันเป็นร้อยอ่ะ
มาเลย
อืม ผมเพิ่งร้อยหกสิบสามเพื่อนก็ไปห้าร้อยกันหมดแล้วอ่ะ
เขาคงไม่ห้าร้อยแล้วล่ะ
เพื่อนเขาไปจะพันกันหมดแล้วครับผมยัง หนึ่งร้อยอยู่เลยครับผมยัง
เดี๋ยวเล่น
ยังไม่สองร้อยเลย
งั้นเดี๋ยวเล่น skill ราคาสี่ร้อยหกร้อยก็ได้ มิสบิสมิสบิสบิสบิสมิสบิสมิสบิส
โย่
ตบไม่ได้
โอ้
จับไม่ได้เป็นไงล่ะ คุณคุณคุณรู้สึกยังไงบ้างครับ คุณพิมครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ การที่คุณกระโดดตีบอลไม่ได้ครับ
ผมจะปล่อย
นี้ผมกำลังเป็นหืดหอบ
ห้านาที
หอบหืดอยู่ครับ
ในการฝึกนะครับขอเวลาฝึกสักห้านาทีนะครับ
ทำไม เมื่อไหร่ติมจะกลับมา
ไอติมบอกว่ากูไปแล้วนะบายบาย
แปะ แปะ แปะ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 
แป้งแป้ง แบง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 
ใช่ตอนวันนี้เทศเทศกาลฤดูหนาว
ใช่ใช่ ด่านใหม่
ด่านเก่า
ด่านใหม่ฉันไม่เคยเห็น
แต่เขาเคยเห็นแล้วไง
เนี่ยอะไรอ่ะเนี่ยตอนนี้นโมตีมามันค้างตลอด นโมโกงอ่ะตีมาแล้วค้างอ่ะ
อันนี้เริ่มแล้ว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 เริ่ม หล่นแล้วเริ่มแล้ว
<laughs>
เริ่มเริ่ม
เอาละ เอาผมเริ่มบ้วยละเริ่มบ้วยบ้วยคนอื่นละ เริ่มบ้วยเกม
เริ่มมั่วแล้ว
มา มาเป็นจริงจังละ
เขายังไม่ได้เปลี่ยน skill เลย ตีบอลกลางอากาศรู้จักเปล่า เปลี่ยน skill แบบ
อืม
พูดแต่
ชอบ
เองจำสิ่งสิ่งนั้นได้ไหม bug ของเกมอ่ะ
เช
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ย
Good boy
เองยังไม่เคยเห็น bug นี้เว้ย เองยังไม่เคยเห็น bug ใช่ไหม เพราะว่าภูไม่เคยเห็น ไป เองใช้เลย
อะไร ให้กูใช้อะไร
เดี๋ยวขอส่ง
เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่มี
จะส่งมาในไหนอ่ะ
ส่งในไลน์ไง
ลายลาย
ก็ไลน์ไง
ลายไหน
ก็ไลน์
บักไหนบักไหน เอาเลยเปล่าโม
เอาเลย เอาก่อนเลย
สามสองหนึ่งเอาเลยนี่อะ
มาเลย
แล้วทำไมกูกดอีกอะกูตีไม่ได้อะ
เขาไม่ได้ให้กดตี เราต้องใช้ skill นั้นต่อเริ่มเกม
ก็กูรู้แล้วแต่กูจะกดธรรมดามันกดไม่ได้
skill อะไรอ่ะ skill อะไรอ่ะ skill อะไรครับ
ไม่โหหรอกครับ
ไม่บอกครับ ความเล็บครับ
พอมันแล้ว บอกหน่อยบอกหน่อย
ความเล็บของ
บอกหน่อย skill อะไร
ไม่บอก
บอกเดี๋ยวนี้
ไม่เก่งมั้ง
แช่แข็งเหรอ
เออ
โอเคโอเค
ใช่ เอาเลย
สาม
โอ๊ยมัวแต่นั้นนั่นแหละไม่บอกก็เริ่มเริ่มเริ่มเลยอะ ไม่ใช่นะ
ไอ้ท่านี้อีกแล้ว
โอ้ skill skill หนึ่ง skill สาม
โอเคแป๊บนึง
บ้ารู้แล้ว
อย่างวะ
รู้แล้ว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 
skill หนึ่ง skill สามอะไรของมันวะ
เริ่ม เริ่มเริ่มเลย
skill หนึ่ง skill สามอะไรอะ
อะไรนะ อะไรนะ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้วอะไร
อย่างวะหนึ่ง
สามสองหนึ่งเลย ไปละ
บ๊ายบาย บล็อกของทีม ผมไม่รู้แล้ว ว่าถ้าเขาใช้ skill นี้ไปสู้
Easy easy
สู้สู้กับบอล
easy easy
ถ้าเขาใช้ skill ลูกรักเขาเขาน่าจะชนะบอลได้นะ
น้ำตาลในว่าน้อยใครกินไปอันหนึ่งอะกล่อง เนี่ย ใคร ฮะ กล่องกินไปแล้วไงอร่อยไหม พอได้ไหม
มาครับผมจะมาสุ่มผิวหนังดาบนะครับ
กินหมดไหมกล่องหนึ่งอะ นะหมดปะกล่องหนึ่งอะ
รู้ว่า skill ลูกรักของเขาคือ skill
สคริปต์
กล่องกินทีเดียวหมดไหมกล่องหนึ่งอะ หมดปะ
skill อะไร
คิดว่าเป็นไรครับ
มุกเอ็น
เกลือครับผมเดา
อ๋อไปแก้ยมนะ กินไปตอนไหนวะเนี่ย
มา
มา
ไอซูไปละ
นี่มันกด F แล้วมันไม่ไป
ก็ชี้ก็ได้
เออว่ะ ลืม
เราลองเล่นแบบ random ไหมลองเล่นแบบ random
ได้ได้ได้
ได้
คิดว่ามันจะแรนดอมอะไร
random ด่าน อ๋อ random ด่าน ลองหมดเลยลองหมดเลย
ฮะ เนี่ยกูก็ตีแล้วกูก็ตี
เดี๋ยวล่องหนเลย เดี๋ยวพวกเองล่องหนเลย
แต่ถ้าเกิด
อามแดนแดนแดนนะอิบมัดแดน แดนนะปีนะปอปาราปาปา
ล่องหนเลยเคปะ ถ้าพวกเองล่องล่องหนเลยเคไหม เคไหม
โอเคครับผู้ชมตอนนี้มันก็ฝึกไปกับเพื่อนครับ ฝึกเอาทักษะกลับมา เอาทักษะเดิมกลับมา
เอาทักษะของเขากลับมาตั้ง
เอาทักษะเดิมกลับมานะครับ
ล่องหนเลยล่องหนเลย
ปะ
นี่เมียว
แล้วก็เพิ่งมาบอก สิบห้า Y has won สิบห้า Y เป็นคนที่เก่งที่สุดในสามคนนะครับส่วนผมกากที่สุดในนี้นะครับ
อะไรคืออ๋อเขารู้แล้ว เขารู้ เขารู้เขาเขารู้แล้วว่า random คืออะไร
คือ
คืออะไรรู้ไหม random skill
ฮะ
random skill ที่เรามีอยู่เว้ยตอนนั้นเขาใส่บอลถูกไปแต่ว่า มันกลายเป็น Shadow Step เว้ย ไปพวกเองกดลงหมดเลย ล่องหนเลยเต็ม
เฮ้ยเอาจัดว่ะ อามแดนแดนแดนนะอิบมาแดนแดน
ไอ้กูไม่ชอบกู
ปีนาปอปาดาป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 า ปาปา ปาปา
อย่าเป็นอะไรไปเลย
ปาปา ปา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 
เฮ้ยตอน กำลัง ปา
มาลองหนพร้อมกันนะ
นี่กิน
อืม เนี่ยกด F แล้วมันไม่ชอบไปไม่รู้เป็นไร
แล้วเองไม่กดอย่างนี้อ่ะอันเดียวเลย
กดคลิกมันก็ไม่โดนโอ้อะไรก็ไม่รู้ เซ็ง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  อามแดนแดนแดนนะอิบมัดแดน แดนนะปีนาปอปาลาปาปา
เนี่ยภูมิเป็นแมวใหม่ของกู
คีโอนามามานิมะมุ มามิมุมะมะ อะ อะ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  อะอะบะตะกะม
บัง อะไร
เอาเลยมา
เฮ้ย เฮ้ยมีเอฟเฟกต์กลางตายแบบใหม่ด้วยอ่ะ ภูมิเริ่มแล้วภูมิเริ่มแล้วอย่าอย่า อย่าเป็นอะไรไปเลย
มันไม่เป็นหรอก
ไปดูนะคุณอยู่ ได้
ไปครับตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เล่นกับเพื่อนไป
แล้ววันนี้ผมก็ได้แล้ว
กินน้ำอยู่ดีๆเดี๋ยวหก
ด้วย
เล่นกับเพื่อนไปก็สนุกนะ Life is a you know that's crop
ยกไว้ตรงนู้น
ย่อย่อ on no
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับสิ
ปี
ลุกสิลุก
ปึ๊บ
เดี๋ยวทำหกแล้วนะเออมันจะโดน ลุกสิ
เขา
ลุก
ปุ๊บ
เขาก็ต้องเป็นเกมชิมไป
เอามานั่งนี่
On no pick mospino
มามากินน้ำก่อนเลย
you so
เลยกดแล้
ฟังกินเดี๋ยวไม่ ถ้ามันกินน้ำน้อยมันเปียกปีกก็จะมาโคตรไม่ได้นะ
ไป
อาโช I get my you for
อยู่
Sing it for me, for me, I was so only for more for me.
เครื่องเครื่องเขาดับ
I will know, I will know.
เครื่องเขาดับ
เอาบ่เอาบ่ Love is in there and know that club Anama become must be no you so
เราไปอัดเกมมวยต่อปะ
อ่าโอเคครับ คลิปนี้ขอจบกับ blade ball เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บาย